ยังอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เรื่องนี้นำมาฝากโดยเฉพาะเลยสำหรับคนที่ชอบรับประทานซูชิ คุณวิชัยเองชอบไหมฮะ
ค่ะ ก็ชอบนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นซูชิเนี่ยกินไม่กี่ก้อนมันก็อิ่มแล้วอืม
อืมวันนี้นะครับจะพาไปดูร้านหนึ่งนะครับ ที่เขาบอกว่าเสิร์ฟซูชิแบบใหญ่ที่สุดในโลกครับ
巨大お寿司が看板メニュー。デカ盛りの聖地、愛知にある。
ถ้าคุณผู้ชมไปกินซูชิที่ร้านนี้นะคะ ดิฉันว่าต้องพาเพื่อนไปกินเนี่ยอย่างน้อย สิบ คนนะ แล้วก็จะต้องเตรียมเงินไปด้วยที่สำคัญนะคะ
อืม ครับ
ร้านซูชิแห่งนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดอาอิจิค่ะ ได้ชื่อว่าเป็นร้านที่ผลิตซูชิที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ เพราะว่าถ้าใครจะกินเนี่ยซูชิก้อนนี้นะคะจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ เซนติเมตรแล้วก็หนักเนี่ยเกือบ หก กิโลกรัมค่ะ
กับร้านนี้นะครับชื่อว่ายูเมะวากะนะครับแล้วก็เสิร์ฟเวลาอย่างที่เสิร์ฟก็ไม่ได้มาแบบเป็นคำๆเหมือนที่เราเคยกินนะครับแต่ว่ามาเป็นก้อนเลยนะฮะแล้วก็ที่โด่งดังของร้านนี้นะครับมีชื่อว่า
ค่ะ
Generous Roll นะครับทั้งหมดนะครับมีอยู่ ยี่สิบสี่ ส่วนผสมที่แตกต่างกันอย่างที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับมีทั้งปลาอาหารทะเลมีผักมีข้าวก็ออกมานะฮะนี่เขาวัดยาวประมาณ
ค่ะ อืม
สอง เมตรเลยทีเดียว
ใช่ คือสาหร่ายที่มันพันที่ห่อเนี่ยนะคะต้อง
อืม
มีความยาวถึง สอง เมตรค่ะ และใครจะกินเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆไปกินได้เลยนะคะ เพราะว่าจะต้องสั่งล่วงหน้าถึง
ครับ
สอง วันด้วยกันค่ะ
ซึ่งเหตุผลที่ต้องสั่ง สอง วันนี้นะครับเพราะว่าเนี่ยกว่าจะม้วนได้ออกมาเป็น หนึ่ง ก้อนก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องใช้เวลาเตรียมส่วนผสมด้วยแล้วราคาก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับหนึ่งก้อนประมาณ
ค่ะ ค่ะ
หกพัน กว่าบาทเลย
อืมค่ะ
แล้วก็นี่นะเวลามากินก็ต้องชวนเพื่อนๆมาด้วยแล้วก็เขาไม่ได้กินกันทั้งอย่างนั้นเลยนะครับแต่ว่าเขาจะหั่นให้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ที่บอกว่าต้องชวนเพื่อนมาเยอะๆเนี่ย เพราะว่าจะได้มาหาร
มาหารกันเพราะว่าแพง
หกพันนี่จ่ายคนเดียวไม่ไหวนะคะ ต้อง สิบ คนขึ้นไปอ่ะนะคะ แล้วก็กินครั้งหนึ่งก็ไม่ต้องกินอะไรอีกเลย
ครับ
ปีอีกไปอีก สามสี่ วัน เพื่อจะได้ประหยัดมื้อต่อไปค่ะ
ครับ เขาบอกนะครับว่าเวลาหั่นปลามากุโร่นะครับออกมาทำซูชิชิ้นนี้นะครับชิ้นเดียวสามารถเอาไอปลามากุโร่ชิ้นนั้นนะครับไปทำซูชิขนาดปกติได้ถึง สี่สิบ ชิ้นเลยนะครับ
เนี่ยดูสิคะ
อืม
เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ เซนค่ะ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนเกือบฟุตหนึ่งนะคะ
อืมจริงๆครับ
แล้วก็ ความหนาด้านข้างเนี่ยก็เยอะอยู่นะ
ครับจริงๆผมว่าไม่ได้แค่เรียกเพื่อนนะต้องเรียกทั้งหมู่บ้านมาช่วยกันกินเลยใหญ่ขนาดนี้ช่วยกันหารด้วยนะครับ
ค่ะ ช่วยกันหาร ค่ะ
巨大イクラはにじゅうさんかんぶん。豪快にスプーンでいただけば。